อ๋อเรื่องอาจารย์วอเหรอ ไม่ใช่ประเด็นของอาจารย์วอนะสำหรับดิฉันคือง่ายสุดก็คือท่านต้องรับผิดชอบท่านต้องรับผิดชอบด้วยการแบบ ด้วยความกล้าหาญ ในฐานะที่เป็นพระและเป็นพระที่มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะครั้งนี้ท่านพลาดท่านไม่ต้องแก้ตัวอะไรเลย ไม่ต้องแก้ตัวท่านพลาดดิฉันก็ไปดูคลิปมาแล้วท่านพลาดจริงๆท่านบอกว่าท่านอ่านประวัติของ ของบอสคนนั้นน่ะ ท่านอ่านประวัติไป support เขาบอกว่าไปอ่านประวัติเขามาแล้วเขาเป็นคนสู้ชีวิตล้มลุกคลุกคลานมันคือไปมันคือการไปมันคือการไปอะไรอ่ะดิฉันว่ามันคือการที่เราไปแบบ เขาใช้คำว่าอะไรวะมันคือการที่เราไปรับรองอ่ะ มันคือการที่เรา ไปรับรองคนคนหนึ่งว่าเนี่ยคนคนนี้เอาแบบอย่างได้อะไรได้โดยโดยที่จริงๆแล้วเรายังไม่ได้รู้จักประวัติเขาจริงๆเออเหมือนเราไปการันตีคุณสมบัติของเขา อย่างเงี้ย ซึ่งอาจารย์วออาจจะ อาจจะไม่รู้จริงๆซึ่งก็เหมือนใครหลายคนที่อาจจะไม่รู้จริงๆว่าเอ้ยเบื้องหลังเขาทำอะไรมาบ้างซึ่ง ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดแต่ท่านต้องยอมรับว่าต้องยอมรับแบบตรงไปตรงมาเลย ง่ายๆคือท่านก็แค่ยอมรับอย่างตรงไปตรงมาเลยว่า อาตมามองคนผิด อาตมามองคนผิดจริงๆแล้วก็อาตมาก็ขอโทษในบางส่วนที่อาตมาอาจจะไปพูดแล้วทำให้คนเข้าใจว่าอาตมาไปส่งเสริมให้คน มีความรู้สึกว่าบริษัทอันเนี้ยดีและน่าจะแบบไปร่วมลงทุนหรืออะไรใดๆก็ตามแต่ แค่นั้นพอจบไม่ต้องไปไม่ต้องไปอย่างอื่นแค่นี้พอ แบบตรงไปตรงมา แบบตรงไปตรงมา ไม่เสียหายหรอกไม่เสียหายหรอก แค่นั้นพอ ต้นตาลสวัสดีค่ะ แค่นั้นพอแค่นี้พอ เอ่อเราเป็นพระเราพูดแค่ไหนเราทำอะไรไปแค่ไหนและส่วนไหนที่เรารู้สึกว่าที่เราทำมัน มันเป็นส่วนที่เราควรที่จะออกมา ยอมรับแล้วก็ขอโทษกับฆราวาสญาติโยมไม่เสียหายหรอก ไม่เสียหายหรอก เป็นพระก็ผิดพลาดได้ เป็นพระก็รู้เท่าไม่ถึงการได้ไม่งั้นเขาจะบอกเลยว่าสี่ตีนยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งครั้งนี้ท่านพลาด ท่านพลาดในการที่ท่าน รีบไปแบบการันตีคนคนหนึ่ง โดยที่ท่านไม่ได้รู้จักเขาดีจริงๆและท่านพลาดท่านอาจจะคิดไม่ถึงว่าแน่นอนท่านดิฉันว่าไม่รู้ว่าอาจารย์วอควรต้องรู้ตัวเพราะว่าท่านก็เป็นนักเทศน์ที่มีชื่อเสียงระดับต้นๆเลยตอนเนี้ย มันไม่มีใครแล้วดิฉันกับพี่ปองก็ออกมาแล้วแต่ท่านยังดิฉันก็นับถือท่านในจุดที่ว่าท่านก็ยังยืนอยู่ในจุดที่ยัง หลายๆเรื่องที่ท่านทำเป็นสิ่งที่ดีนะคะอาจารย์วอเนี่ย ท่านอยู่ตรงจุดนั้น ก็ท่านเป็นนักเทศน์ระดับต้นๆฉะนั้นทุกสิ่งที่ท่านพูดมันมีผล ท่านก็ต้องรู้ตัวว่าเวลาที่ท่านไปบริษัทแบบนี้แล้วท่านไปพูดอวยเขาแบบนี้เขาเอาคลิปท่านไปแสวงหาประโยชน์แน่นอน อาจารย์พยอมถึงบอกไงว่าต้องระวังว่าเออเราต้องแบบ เราต้องแบบ อวยธรรมไม่อวยคน ก็ต้องระวัง จะชื่นชมใครมันชื่นชมได้นะแต่ต้องระวังให้ดีนะ เนี่ยถ้ามันพลาดมาแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้มันเหมือนถ้าเขาเป็นคนไม่ดีอ่ะมันเหมือนเราไปการันตีคนไม่ดีแล้วคำพูดเรามันมีความน่าเชื่อถือ เราไม่ใช่แบบเราไม่ใช่แบบพระแดงพระดำนะเราพระมหาวชิระเมธีเจ้าคุณด้วยตอนนี้ตอนหลังนี่เป็นเจ้าคุณแล้ว ใช่ไหมเราคือววชิระเมธีคำพูดทุกคำของเรา มันมีมันมี feedback เสมอ เวลาท่านพูด เหมือนท่านเหมือนท่านไปแบบท่านอาจจะบอกว่าประชดประชันหยิกแกมหยอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ท่านไปพูดแบบเหมือนแบบไปพูดแบบทีเล่นทีจริงเพื่อจะแบบให้ทำให้คนฟังฟังแล้วรู้สึกว่า เออเนี่ยไอไอ ไอไอบริษัทเนี้ย การที่คุณมาอยู่กับบริษัทนี้หรือมาลงทุนกับบริษัทนี้อ่ะมันจะทำให้คุณรวยได้เร็วจริงๆนะ อาจจะมีคนฟังที่ฟังแล้วเข้าใจแบบเนี้ยหรือการที่คุณไปการันตีไปไปรับรองคุณสมบัติของเจ้าของบริษัทแบบเนี้ย ว่าคุณอ่านศึกษาชีวประวัติเขามาแล้วอะไรเขามาแล้วแบบเนี้ยในจุดจุดหนึ่งก็คนมาฟังคนก็จะเข้าใจว่าเขาต้องเป็นคนดีแน่ๆเพราะขนาดพระอย่างอาจารย์วอหรือท่านวอยังไปรับรองยังไปชื่นชมมีรูปมีภาพที่ท่านไปเมตตาเอ็นดู ท่านพลาดท่านก็ยอมรับไปเถอะว่าท่านพลาดแล้วท่านก็แค่พูดตรงๆว่าเออจะมาขอโทษ ต่อสังคมกับเคสนี้ ไม่ว่าจะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามถ้าคำพูดของอาตมามีส่วนใดส่วนหนึ่งที่มันเป็นการไปรับรองหรือไปสนับสนุน ให้คนเชื่อมั่นและไปลงทุน อาตมาขอโทษ จบ มันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้ร้ายแรงอะไรขนาดนั้นนะคะ ถ้าท่านไม่ได้ไปมีส่วนเกี่ยวข้องซึ่งดิฉันก็มั่นใจว่าท่านไม่ได้ไปมีส่วนเกี่ยวข้องในเชิงธุรกิจขนาดนั้นหรอก เพียงแต่ว่าเขานิมนต์ท่านไปแล้วท่านไปพูดแบบนี้ท่านท่านไม่ผิดที่ท่านรับนิมนต์ไปไม่ผิดเลยอันนี้ไม่ผิดนะดิฉันไม่ได้เข้าข้างท่านวอนนะ การที่พระรับนิมนต์ไปไม่มีผิดจะไปผิดได้ไงก็เขารับนี่เขานิมนต์เราไปแต่การที่เราไปพูด เราไปพูดรับรอง เราไปพูดรับรองความเป็นคนดี เราไปพูดรับรอง เอ่อ ตัวของคนที่เราไม่ได้รู้จักดี มันคือความพลาด ท่านก็ต้องยอมรับท่านก็ต้องขอขอโทษ ต่อสังคมก็แค่นั้น ก็แค่นั้นสิ่งที่ท่านทำได้ท่านก็ทำไปแค่นั้น เออ ในส่วนนั้น ท่านไม่ได้ผิดที่ท่านรับนิมนต์ไปแต่ท่านผิดที่ท่านแสดงปาฐกถาซึ่งมันมีบาง บางส่วนบางตอนที่มันมีการ การไปเหมือนชักจูงหรือชักนำให้คนอยากลงทุน ซึ่งดิฉันอาจจะคิดไปเองนะท่านอาจจะไม่ได้มองว่า อาตมาไม่ได้พูดถึงขนาดนั้นแต่คนฟังแบบนี้เขาจะเข้าใจได้ว่า เอาก็ถ้าอยากรวยเร็วก็ต้องมานี่แหละบริษัทนี้แล้วแหละอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยใช่ไหม หรือไปบอกว่าเออชีวประวัติเขาเป็นคนสู้ชีวิตเป็นอะไรนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ย เอออันนี้ถ้าพูดแบบเป็นธรรมเป็นแฟร์ก็ท่านก็อาจจะเป็นเหยื่อส่วนหนึ่งด้วยซ้ำของเขา ที่เขา เอาคำพูดท่าน เอาชื่อเสียงเอาความน่าเชื่อถือของท่าน ไปใช้เพื่อประโยชน์ของเขา แค่นั้นค่ะ นี่นะในส่วนของอาจารย์วอนะอันนี้พูดแบบตรงไปตรงมาไม่ได้ว่าไม่ได้ทั้งเข้าข้างท่านแล้วก็ไม่ได้ตำหนิท่านเพราะย้ำว่าโดยส่วนตัวดิฉันก็นับถือท่าน แม้ความเห็นอะไรหลายๆอย่างไม่ได้ตรงกัน แต่ว่าท่านก็ต้องเข้าใจอาจารย์วอดิฉันเข้าดิฉันรู้ว่าท่านเข้าใจตัวท่านดีว่าท่านอยู่ในจุดที่ ไม่ว่าท่านจะพูดหรือทำอะไรอ่ะท่านโดนจับจ้องแน่นอน เพราะว่าโปรไฟล์ของท่านมันมีประเด็นเรื่องของการที่คนแบบ คนแบ่งท่านหรือมองท่านไปแล้วว่าท่านเป็นพระ ฝั่งนู้นฝั่งนี้ซึ่งเหมือนดิฉันนะพูดแบบแฟร์ๆคือดิฉันก็เคยถูกโดนมองแบบนี้เหมือนกันสมัยที่ดิฉันเป็นพระ ท่านก็เคยท่านเคยมีบทเรียนเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะที่คนจับมาเป็นประเด็นนะเช่นอร่อยจนลืมกลับวัดอย่างเงี้ยเจตนาดีอาจจะแบบก็ลูกศิษย์ไงก็ลูกศิษย์ ลูกศิษย์เราก็แบบเอออยากจะแบบพูดทีเล่นทีจริงกับลูกศิษย์แต่พอเป็นคำพูดของท่านที่เป็นพระที่มันมีชื่อเสียงระดับประเทศแล้วท่านพูดแบบนั้นเนี่ยคนก็ไปมองว่า โอ้โหพูดถึงขนาดนี้เลยเหรอ อะไรแบบนี้ท่านก็เคยมีเคสกรณีกรณีแบบนี้มาแล้ว <laughs> อาจารย์อาจารย์บอท่านก็น่าจะรู้ดีนะไม่น่าแบบมาพลาดอีกตรงนี้ แต่ลึกๆท่านแต่ลึกๆถ้าพูดแบบแฟร์ๆก็ท่านอาจจะ อาจจะเข้าใจโดยบริสุทธิ์ใจของตัวท่านจริงๆว่าเขาเป็นคนดีจริงๆก็ได้ ด้วยความที่มันมีดารามีใครหลายคนในนั้นไง มันไม่ใช่มีแค่ตัวของของเจ้าของบริษัทไงมันมีดารามีคุณกันขออนุญาตขออนุญาตพาดพิงนะคะ มีพี่กันกันตถาวรมีใครหลายๆคนอย่างเงี้ย ก็ไม่ผิดถ้าอาจารย์วอจะมองว่า ไม่น่าไม่น่าจะทำแบบนี้หรือไม่น่าจะเป็นแบบนี้ อืม นั่นแหละ ก็ ก็ว่ากันไป ผิดส่วนผิดถูกส่วนถูกนะคะ อืม